สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำไอศครีมโคนกันเนาะค่ะเนี่ยค่ะต้นฉบับเขาจะเป็นตัวนี้มันจะใหญ่ไปพาก็เลยปรับไซส์ให้มันเล็กลงจะได้น่ารักเหมือนคนทำเนาะ <laughs> ค่ะก็ เผื่อแบบว่าเราจะไปทำปอกหุ้มดินสอค่ะมันจะได้ดูไม่เกะกะมากเห็นไหมเวลาเราเขียนมันจะได้ไม่หนักมากอะค่ะหรือว่าเราจะเอาไปดัดแปลงเป็นพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูไม่เกะกะมากค่ะไซส์นี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกแค่1 1อย่างเงี้ยค่ะให้ยังไงพาขอทำอันเล็กก่อนแล้วกันนะคะสีที่พาจะใช้เนาะก็ยังคงเป็นสีอันเนี้ยยางอ่ะอันนี้เป็นซิลิโคนนะคะอันนี้เป็นยางอิลาสติก ยางเยลลี่ค่ะตรงนี้เป็นเยลลี่ค่ะ เดี๋ยวพาจะใช้อิลาสติกหมดเลยนะคะก็จะใช้อันนี้เป็นสีนี้เหมือนเดิมแต่สีชมพูค่ะสีชมพูอีกอันนึงแล้วก็ สีเป็นใสหิมะนะคะค่ะไม่ใช่ใสแบบว่าใสแจ่มเนาะ ออกขุ่นๆนิดนึงค่ะแล้วก็สีแดงค่ะ เป็นยางอิลาสติกผสมธรรมดาหมดเลยนะก็ไม่ได้ใช้ยางซิลิโคนค่ะรอบนี้เพื่อที่เป็นทางเลือกเนาะแล้วมันก็จะมัดเยอะด้วยค่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะทำไม่ได้ค่ะถ้าเป็นซิลิโคนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยก็เป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะโอเค ค่ะวันนี้ก็วันลอยกระทงเนาะได้มาอัดคลิปแล้วสักที จากที่ห่างหายไปหลายวันอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะเราจะใช้สีใสก่อนนะคะ2เส้นค่ะขึ้นนะคะซ้ายก่อนค่ะ2เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็2เส้นขวาค่ะ แล้วก็ทั้งสองข้างค่ะ2เส้นเหมือนเดิมนะคะ ขวาแล้วก็ซ้ายค่ะ ค่ะใส่เขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะใส่สีไอศกรีมลงไปนะไอติม <laughs> ไอติม มันเรียกไอศครีม <laughs> เออน่าไอติมนั่นแหละเขาเรียกไอติม2อันเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนก็อันนี้จะใส่แค่ชั้นเดียวค่ะ ซ้ายขวาเนี่ยใส่แค่ชั้นเดียวข้างในใส่2นะ ใส่3สิไม่ใช่ใส่2นี่1 2แล้วก็3เพราะว่าต้องการให้เขายื่นออกมาแบบนี้ค่ะ โอเค พอเราใส่สีไอศครีมเสร็จแล้วก็ใส่สีโคนเลยค่ะโคน ไอติม <laughs> อ้าวพี่พา ไอติมก็ไอติมดิเอออะไอติม1 2 3ใส่อันเนี้ย3ฝั่งนู้นก็เหมือนกันค่ะ2เส้นหมดเลยนะ2 3 ค่ะใส่ตรงนี้3ข้างในนี้ เดี๋ยวเราโยงขึ้นไปก่อนดีกว่า โยงขึ้นไปค่ะ อย่างนี้เลยนะโยงขึ้นอย่างนี้เลยก็คือตรงเนี้ยเห็นปะ มันจะลักษณะโยงขึ้นไปค่ะซ้ายก่อนนะแล้วก็ค่อยขวาค่ะโยงกลับลงมาแบบนี้ ให้มันดูเป็นยาวๆเห็นปะ อันไหนนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะ3ปะ3นะเราจะไม่ใส่4เห็นปะตรงนี้เราจะไม่ใส่จริงๆเราต้องแตะอีกทีนึงถูกไหมแต่อันนี้เราไม่ต้องแตะมันนะ3โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำ ที่คาดแล้วก็ทำป่องๆตรงนี้ อ้วนๆตรงนี้เราคาดก่อนแล้วกันเนาะ สีแรกนะคาดแรกนะใส่สีใสค่ะ2เส้นค่ะ คาดที่2ใส่สีชมพูค่ะ2เส้น คาดที่3ก็ยังใส่สีชมพูค่ะ อันต่อไปใส่สีน้ำตาลนะ2เส้นค่ะ อันต่อไปใช้สีน้ำตาลแค่เส้นเดียวค่ะแต่พัน2รอบ แบบนี้เห็นไหมอิลาสติกเขาจะยืดได้เยอะ แบบนี้ค่ะ ทำตรงนี้2รอบแล้วอันสุดท้ายพัน3รอบค่ะ อันนี้ถ้ายางใครไม่แข็งแรงพอมันจะพันไม่ได้3รอบเนาะ ค่ะก็เลยจำเป็นต้องใช้อิลาสติกยังไม่ขาดนะคะ อิลาสติกสีน้ำตาลพาเนี่ยเหนียวมาก เอาใหม่แล้วกันนะ นี่ค่ะ แต่มันหลุด มันลื่นพาเพิ่งอาบน้ำมามันก็เลยลื่นหน่อย นี่ค่ะ ไม่ขาดเลยเห็นไหมคะมัด3ก็ไม่ขาดแต่สีมันไม่ได้มีเยอะไง ที่มันเป็นแบบเนื้อนี้นะโอเคแล้วก็กลับเนาะกลับ เพื่อที่จะควักก่อนที่เราจะควักเนี่ยเราจะใส่อันนี้เข้าไปก่อน ใส่ข้างๆค่ะ ตรงเนี้ยให้มันดูอ้วนๆแล้วก็ใช้สีใสค่ะเส้นเดียวพัน2รอบค่ะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็ใช้สีชมพู2เส้นค่ะ ใส่เข้าไป ค่ะแล้วก็สีชมพูอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ทำกระทงเลยนะทำไม่ทัน นี่ค่ะใส่เข้าไปที่นี่เลยนะเอาใสมาใส่ใสอย่างเงี้ยค่ะก้นใสเห็นปะ เอามาใส่ที่นี่แล้วก็เอาสีชมพูเนี่ยมาใส่ตรงนี้ที่ตัวเขา จริงๆใครจะใส่ด้านไหนก่อนก็ได้นะแล้วเราก็อ้อมแล้วแต่ถนัด ค่ะแบบนี้เนาะ ค่ะอีกรอบนะสีใส เส้นเดียว ใครไม่ทันสต็อปนะไปเร็วหน่อยจริงๆวันนี้จะอัด2คลิปละนี่เป็นไง ก็ไม่ต้องนอนไง ฟิตไงเวลาฟิตก็ฟิตอย่างเงี้ยแล้วก็ป่วยไงใครรับผิดชอบคะ มองหาอะไรคะมองหาคนรับผิดชอบใส่นี้ก่อนก็ได้นะนี่ดู อือฮะ หมุนค่ะ ใส่ปุ๊บ ลงมาค่ะ เห็นปะสวยสดงดงาม เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้ว แต่ตอนที่เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงหัว เยลลี่ เชอร์รี่อ่ะฮะ เชอร์รี่กันตรงนี้ เราจะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ เรามัดตรงนี้มัด4ค่ะ เพราะฉะนั้นซิลิโคนทำไม่ได้นะ 2 3 แล้วก็4ค่ะ 1 2 3 4 อีกรอบค่ะ ค่ะ เรียบร้อย ซิลิโคนมัด4ไม่ได้นะ ขาด ถึงมัดได้ก็โยงไปไม่ได้ค่ะ ขาดนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มควักกันเลยนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยสีน้ำตาลซ้ายจะมาก่อนนะคะ แล้วก็อ้อมสีที่เรามัดนะไปเอา2เส้นนั้นนะคะ ขึ้นมาค่ะ โยงไปหาเขาที่นู่นค่ะ ซ้ายก่อนแล้วก็ขวาค่ะ ค่ะ ขวาแบบนี้นะ เดี๋ยวพาเตรียมอันนี้มาก่อน เผื่อต้องช่วยนะ อันนี้นะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ เห็นไหมตรงกลางเขาจะเป็นแบบอย่างนี้เลย โบโบแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เราก็ทำไปซ้ายก่อนแล้วกันนะคะ ควักซ้ายให้หมดก่อนดีกว่า ทีละขั้นตอนค่ะ ซ้ายแล้วก็มาขวาแล้วก็ตรงกลางก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะมันจะแน่นนิดนึง เพราะว่าเรามัดต้อง4เนาะ มันก็จะแน่นค่ะ ค่ะ ช่วยกันนิดนึง เอ้ยมัด3ดิไม่ได้มัด4ค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆดันเขาลงไปนะ อ้อมไปเอาค่ะ เส้นสีชมพูข้างล่างสุดนี้นะคะ อ้อมทุกอนูค่ะ ค่ะ สีขาวค่ะ เห็นไหมมันไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ยสีขาวนี้ เขาจุดพลุกันด้วยแถวเนี้ย ค่ะ แล้วก็ขวานะคะ สีอิลาสติกเนี่ยเขาจะนุ่มมากเลยนะ แต่เขาไม่มีสีเยอะอะ พาหาไม่ได้ อันนี้แน่นนะ ค่ะ เราก็มาเริ่มควักตรงกลางค่ะ เก็บไปให้หมดแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครมีปัญหายางขาดเกี่ยวกับลายนี้ก็ต้องเปลี่ยนยางเนาะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ แก้ไขอะไรไม่ได้เลยค่ะ ไม่แน่ก็อาจจะต้องเป็นที่แท่นด้วยนะคะ บางทีแท่นคมเนาะ ตรงนี้ใส่กันแล้วนะ แล้วก็ใช้สีแดงค่ะ 2เส้นนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ พัน 1 2 และ 3 ค่ะ 3 รอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สีแดงเส้นเดียวนะคะ พันให้มันชิดกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พัน 2แบบนี้ เนี่ย อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่เชอร์รี่เข้าไปเลยค่ะ เชอรี่เป็นเชอรี่ เป็นแล้ว ก็คือไซส์เนี้ยมันไซส์ใหญ่เนี่ยมันต้องใส่อีกครั้งหนึ่งแต่ไซส์เล็กอะมันต้องใส่ได้แค่นี้นะไม่งั้นมันจะใหญ่ไปมันจะบวมไป ใส่เข้าไปเลยค่ะ วางเขาเข้าไปในนี้ค่ะ ดันเขาลงก่อนค่ะ แปะเขาไว้ค่ะ ซึ่งยางซิลิโคนก็ทำตรงนี้ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะตอนเราเก็บหัวนะเราก็จะใช้สีแดงค่ะ เส้นเดียวใส่เข้าไปค่ะ ก็อ้อมเอามาเหมือนกันนะ ค่ะ อ้อมแล้วเราก็มัดเลยนะคะ ขาดนะคะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เกือบกระเด็นใส่หน้าดึงแรงกะแล้วว่าต้องขาด จริงๆไม่ต้องดึงแรงก็ได้นะคะ จริงๆไม่ต้องเอาให้ดูก็ได้ค่ะลบคลิปก็ได้แต่ไม่ลบค่ะสวยค่ะ สวยแล้วหญิงที่จริงก็ไม่ผิดนะคะ ค่ะ พี่พาคะ ไม่ควรจะเสียหน้าแถวนี้นะคะอัดกันมาตั้งนานค่ะ ลบแล้วหนูก็ไม่เห็นนะคะพี่พาไม่ควรจะจริงใจเกินไป มัดไปหน้า เอาเหอะนี่คือความเป็นจริงเนี่ยมันคือความเป็นจริงน้องๆหนูๆดูไว้ซะว่าเราก็ไม่ได้สวยหรูเลิศหรู perfect เพราะมันเป็นยางธรรมดาไงมันก็ขาดมาดึงออกเลยเนาะ เราก็ยังคงเอานี้ชี้ไว้เพราะเดี๋ยวเราจะมัดเขาไง ก็เลยแบบให้เขาชี้ไว้เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันจะหายไปไอ้เนี้ย เดี๋ยวมันหลุด <laughs> เอางี้ดีกว่า หลุด ยางธรรมดาเนี่ยที่เราซื้อตามหน้าโรงเรียน10 บาทอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเนี่ยคือยางธรรมดาสีแดงนี่คือยางธรรมดาไม่ใช่อิลาสติกนะคะ อิลาสติกสีแดงๆสดๆอย่างนี้พาก็ไม่มีเหมือนกันได้แล้วเห็นปะแล้วก็มัดหามัดหัวอย่างนี้รอบที่1แล้วก็รอบที่2เวลานั้นเราทำเราก็เลยต้องถนอมเขาหน่อยหายางเนี่ย เพราะว่ามันจะอยู่ไม่ค่อยคงทนเนาะพาถึงชอบใช้ซิลิโคนมากกว่าแต่บางอันน่ะซิลิโคนก็ตอบโจทย์พาไม่ได้ไงมันก็เลยต้องแบบว่าสลับกันใช้ตาม สัญชาตญาณ การเอาตัวรอดของ Papapha ค่ะเสร็จแล้วนะคะขนาดชั้นเดียวนะมันก็ยังดูฟูฟอดเนาะ ก็น่ารักอ่ะ อ่ะฮะเอานี่มาด้วยนี่ตรงกลางแบบนี้โอเค ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปพาจะทำอมยิ้ม เดี๋ยวจะทำอมยิ้มต่อเนื่องเลยเนี่ยไม่ สองคลิปไปเลยเนาะค่ะรักทุกคนเลยนะคะสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ